เคสต่อมาเราได้ Recruiter Challenge Recruiter ด้วย Recruiter Challenge นะครับ จะมีทางคุณทวีเดชจาก Meyer Industries นะครับ
คุณเดชสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมแฮกทวีเดชนะครับจากบริษัท Meyer Industry น่าจะคุ้นหูกันทั้งคุณปอมเล็กป๊อปใหญ่นะได้ยินบ่อย
ทีนี้เดี๋ยวเราเชิญอีกท่านหนึ่งขึ้นมานิดนึงทางคุณคณิษฐาที่จะเป็นเคสที่จะมา challenge ตำแหน่งกันนะครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่อคณิษฐานะคะ ชื่อเล่นชื่อจ้าโอจากบริษัทคากิลนะคะสำหรับบริษัทคากิลนะคะ
ครับ
ของเราจะประกอบกิจการตั้งแต่ฟาร์มเลี้ยงไก่โรงงานอาหารสัตว์นะคะ แล้วก็โรงงานแปรรูปมีตั้งแต่slaughterhouse
ครับ
further processing นะคะ ก็จะเรียกว่าครบวงจรธุรกิจของ agriculture ไปจน food นะคะสำหรับในส่วนของตัว
อื ม
Product ของเราเนี่ยก็จะขายเป็น dry product ก็คือเป็นชิ้นส่วนพวกชิ้นส่วนไก่สดนะคะซึ่งขายให้กับร้านค้าปลีกหรือตามร้านค้าส่ง
ครับ
แล้วก็เป็นทางบริษัทรับไปเป็น material ขายต่อ
อ่า
แล้วก็จะมี product ปรุงสุกนะคะ ก็จะเป็นพวก McDonald ที่รับไปต่อนะคะ
ครับ
เป็นนักเก็ตเป็นอะไรประมาณนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะคล้ายๆกับทาง
โอเค
CP หรือเบทาโกนะคะ
โอเคครับ
สำหรับวันนี้นะคะพี่มีตำแหน่งที่หนักอกหนักใจมากหามาแล้วมากกว่า
ครับ
6 เดือน
โอเคครับ
เดือนนี้จะเข้าเดือนที่ 7 นะคะ
ครับ
จะเป็นตำแหน่งของ Process Safety Manager นะคะ ถ้าคุณป๊อปใหญ่คุณป๊อปเล็ก หรือคุณทวีเดชเนี่ยมองเอ๊ะจะเป็นงานตำแหน่งเกี่ยวกับ EHS หรือ Safety หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่เนาะพี่ต้องบอกเลยว่า
ครับ
Process Safety Manager ของพี่เนี่ยเป็นลักษณะที่เป็น Process Safety Information ที่จะต้องดูในเรื่องของ Engineering Technical Skill นะคะ เดี๋ยวพี่ brief ให้ฟังนิดนึง ในส่วนของตรงนี้เนี่ยสถานที่ทำงานหรือ location ของพี่จะอยู่ที่สระบุรี ซึ่งอาจจะแบบว่าเป็นชนบทนิดนึงนะคะตำแหน่งนี้จะทำงานเกี่ยวกับ
ครับ
Process Safety Information อย่างที่บอกว่าดูทางด้านเขาเรียกว่าความปลอดภัยของทางด้าน
อืม
Engineer เป็นหลักนะคะ เพราะว่าถ้าเรามองดูว่า Process Safety เนี่ยมันจะเกิดมาจากธุรกิจที่เป็น Petrochemical Oil and Gas นะคะ ถามว่าเอ๊ะทำไมธุรกิจของคากิลซึ่งเป็น food เนี่ยถึงมามีมานั่นแหละค่ะ
ครับ
เป็นที่มาที่ไปว่าเอ้ยพี่เริ่มหาตำแหน่งนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะทำงานแบบ individual ไม่มีลูกน้อง ลักษณะงานเนี่ยจะเป็นลักษณะงานแอดมินซึ่งเป็นเอกสารงานเอกสารเป็นหลัก จะต้องติดต่อประสานงานกับทาง regional team เป็นหลักอย่างเช่นว่าสมมุติว่าโปรเจกต์แรกที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะต้องดูในส่วนของระบบของ refrigeration หรือระบบทำความเย็นที่เป็นแอมโมเนียนะคะ
โอเค
จะดูว่าโปรโตคอลหรือ guideline ของทาง global เนี่ยของคากิลเนี่ยเราจะมีหลายสาขาทั่วโลกนะคะเป็น worldwide ทีนี้ของทางคากิลที่เป็นทาง
ครับ
regional เนี่ยเขามี guideline หรือมีโปรโตคอลยังไง ทีนี้ของทางเมืองไทยเนี่ยจะต้องมาดูว่าแผนของทางเมืองไทยเนี่ยมีแล้วก็ได้ทำตามเขาหรือเปล่า ถ้ายังไม่ทำตามเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติแล้วก็เริ่มทำตามลักษณะงานจะเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ โอเค ครับ
qualification ของพี่ต้องการ engineering background เท่านั้นไม่เอา
อืม
EHS ไม่เอา safety
ครับ
โอเค
นะคะ จะต้องมีความรู้แล้วก็strong ในส่วนของเรื่องของระบบ refrigeration หรือระบบทำความเย็นของ
โอเคโอเค ได้
cold storage room ประสบการณ์อย่างต่ำเนี่ย 6 ปีนะคะ
อ่าโอเค
6 ปีเนี่ยจะเป็นทางด้าน process safety information ได้ จะเป็น engineering หรือเป็น maintenance manager ก็ได้ แต่จะต้องจากโรงงานอาหารเท่านั้น เพราะจากโรงงานอาหารเนี่ยเขาจะรู้ในเรื่องของระบบ refrigeration ซึ่งเป็นระบบทำความเย็นนะคะ
ครับ โอเค
ภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้อง a must เพราะจะต้อง
โอเค
contact กับทาง regional team
ได้ครับ
ประมาณนี้ค่ะพี่มี
ครับ
budget เนี่ยไม่เกิน 150K
เราเริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับคุณแฮก
ผมขออนุญาตเรียกพี่อะไรดีเอ่ยขอชื่อเล่นได้ไหมครับ
จ้าโอค่ะ พี่จ้าโอค่ะ
พี่จ้าโอนะครับพี่จ้าโอขอเริ่มที่ตัวเลข
ค่ะ
budget ก่อนได้ไหมครับ 150K นี่คือบวกหรือลบได้ไหมหรือว่าเป็นอะไรครับ
ได้ไหมบวกได้นิดหน่อย ลบได้ก็ดีค่ะ ลบได้ยิ่งดีเลยค่ะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราค่อยไปเลือกกันข้างในครับพี่แฮกแต่ว่า
โอเคครับ
เราจะเริ่มจากยังไงก่อนดีครับพี่แฮกถ้าฟังจากพี่โอแล้วเยอะ require เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ จากที่ พี่จ้าโอบอก
require เยอะค่ะ
แน่นอน ครับด้วยตลาดของ safety ที่เราทำกันอยู่โดยเฉพาะด้วยสายอุตสาหกรรม manufacturing ครับปัจจุบันนะที่ผมเคยทำข้อมูล safe ดูครับตอนนี้ Safety Manager ในเลเวลตลาดเรามีประมาณ 180 คนนะครับโดยเฉพาะใน JobTopGun นะครับที่ search อยู่ถ้า Safety Manager 180 เนี่ยแล้วเราก็คุณป๊อปตามผมไปด้วยนะครับรบกวนทีมงานด้วยนะครับ
ครับครับครับ
Safety Manager นะครับเพราะว่าถ้าคำว่า process เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็น title ที่เป็นเฉพาะ organization อาจจะไม่ค่อย mass เท่าไหร่
ครับ
ใช่ครับ181ทีนี้ถ้าเกิดเราได้
ถ้าเป็น Safety Manager เนี่ย พี่ค่อนข้างจะกลัวว่าเป็นจบ EHS หรือ Safety and Environmental อะไรประมาณนี้เข้ามาซะเยอะ
ได้ครับพี่จะโอเดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวเราค่อยอาจจะไปกรองตอนที่
เดี๋ยว กรองคณะ
โอเคได้ค่ะ
เป็น education สถาบันเอานะ
กองคณะได้ครับ
นะครับแต่
เบื้องต้นเอาตัวกว้างก่อนนะครับตัวรวมก็คือเป็นชื่อ position หรือ title ไปก่อนแล้วก็รบกวนทีมงานเลื่อนลงมาขอดูหน่อยได้ไหมครับว่ามีตัวเลือกอะไรเพิ่มให้อีก
ครับ
safety engineer security ไม่เอาเนาะเอาเน้นที่เป็นด้าน process safety โดยตรง
Safety ครับโอเคงั้นเบอร์หนึ่งเบอร์สองไหมครับแล้วก็โอเคเลือกได้
ครับ ประมาณนี้โอ้
พี่ป๊อปถ้าเป็นเกี่ยวกับ HSE หรือพวก Health Safety พี่จะโอน่าจะไม่
ไม่ prefer นะครับ
ไม่เอาค่ะ
โอเค
เราต้องเน้นเป็น Engineer
ไม่ prefer ค่ะ
โอเคได้ครับ
ต้องเน้นเป็น Engineer นะฮะแป๊บนึงนะถ้า Safety Engineer น่าจะพอได้อยู่ไหมพี่จะโอได้
ได้ค่ะ ถ้าเป็น Safety Engineer ได้อยู่ค่ะ
ครับโอเค
น่าจะได้พอสมควรนะครับ 4,600
ครับ
คุณแฮกผมว่าต้องพิมพ์เพิ่มเคสนี้คุณแฮกอยากเพิ่มชื่ออะไรเข้าไปไหมครับที่เรา
พี่จะโอครับนอกจาก safety แล้ว process ตรงนี้ครับดู health ด้วยไหมครับหรือว่าดู
ไม่ ดูค่ะ จะดูในส่วนของทางด้านความปลอดภัยของทางด้าน Engineer แค่นั้น ก็คือจะเป็น process ทางด้าน Technical Engineer ค่ะ Technical Engineering เท่านั้นเขา
เทคนิค
เป็นสาย food นะ
จะไม่ได้ดู Safety เหมือน Safety ทั่วๆไปที่ Safety ในแต่ละบริษัทนะคะ
ครับแปลว่าอันนี้ถ้าเป็น Technical Engineer Process Engineer มาแล้วเนื้องานเป็น Safety พี่จะโอเคใช่ไหมครับ
พี่ต้องขอดูเนื้อข้างในก่อนค่ะ
โอเค
คือถ้าจะเป็น Process Safety Management อย่างเงี้ยได้
โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ใน keyword ดีไหมครับพี่โอ
ค่ะ ได้ค่ะ
แบบนั้นผมจับประเด็นได้อย่างหนึ่งพี่โอบอกว่าถ้าเป็น field พวกแบบมาจาก field maintenance อะไรพวกนี้ได้ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ maintenance เนี่ยต้องมาจากโรงงานอาหารที่เขาจะต้องรู้เรื่องในระบบของระบบทำความเย็นใช่ค่ะ
โอเค เครื่องทำความเย็นโอเคครับเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ตัว keyword เครื่องทำความเย็นดีไหมครับคุณแนทในส่วนของตัว
เห็นด้วยครับเดี๋ยวเราไปใส่พวกเทคนิคหน้างานในตัว
keyword โอเคครับ concept นะครับทุกท่านตรงนี้เนี่ยอยากให้มีการเริ่มต้นในการเลือกตัวชื่อตำแหน่งงานให้ครอบคลุมก่อนให้มันกว้างก่อนเวลาไปกรองตัว
เพิ่มเติม
keyword นะครับมันจะได้ตัดได้มากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกอะไรเลยเจอแค่180กว่าคนเลยเนี่ยเหมือนที่เราเลือกตอนแรกมันจะน้อยนะคุณแทนนะถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
จริงๆหลายท่านมีบวกมาในคอมเมนต์นะครับว่า process engineer เดี๋ยวเราลองไปดูกัน
keyword นะมาถึง keyword แล้วคุณแนท keyword เราเริ่มจากยังไงดีครับ
ถ้า keyword นะครับโดยเฉพาะสาย food เนี่ยเขาก็จะผ่านพวกระบบที่เป็น food safety หรือแม้กระทั่ง
ครับ
FSSC C พวกระบบต่างๆที่เป็น Standard Certify ของกลุ่มโรงงาน food นะครับเพราะว่าถ้าเกิดพี่จะโอบอกว่าต้องเข้าใจระบบของ
ครับ
Engineer นั่นก็ต้องหนีไม่พ้นพวก System ต่างๆของกลุ่มโรงงาน food
อย่างนี้ดีไหมครับพิมพ์ Food Safety เข้าไปแล้วเลือกจากตรงนี้ดีไหมครับพี่โอ
ได้ค่ะ แต่ว่าพี่เคยลองตรงนี้แล้วเนาะแต่ว่าสามารถลองได้คือ Food Safety เนี่ยจะไปเจอทางด้าน Quality ซะเยอะ
ฮะ
ทีนี้เราขอเพิ่มตัวเลือกเข้าไปก็คือเพิ่มที่เป็นกลุ่มทักษะงานที่กลุ่มตำแหน่งงานนี้ที่ทำเมื่อสักครู่พี่จะบอกว่านอกจากทำที่เป็นกลุ่มงานที่ support engineer เนาะในนั้นเราก็เลยใส่พวก technical ที่เป็นกลุ่มงาน engineer เข้าไปเพิ่มดีไหมครับ
ดีค่ะ
ในส่วนของ
ระบบทำความเย็นดีไหมคะ
ดีครับดีดีดีกำลังจะบอกเลยว่าอันนี้น่าจะตรงนะครับ
ถ้าใช้เป็น refrigerator
Refrigeration ค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ
ทีมงานอาจจะพิมพ์เพิ่มเป็น refrigeration ให้ด้วยนิดนึงนะครับ refrigeration โอเค
โอเคเราเลือกประมาณนี้ก่อนไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวดูเหมือนอย่างอื่นเนี่ยเราไปกรองจากตัวด้านในดีไหมครับหรือคุณคิดว่ามีจะใส่ keyword อะไรเพิ่มอีกไหมครับเดี๋ยวลองดูผลดูก่อน
ทีมงานแนะนำเอมโมเนียไปด้วยเมื่อกี้
อ๋อ
ดีค่ะดีค่ะ
มีคนแนะนำในแชทแนะนำมาว่าอย่าลืม Frozen Chiller แล้วก็ทาง Cooling ด้วยได้ไหมได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ Frozen Chiller อะดีเลยค่ะ
โอเค
Frozen Chiller ขอบคุณธนาชัยขอบคุณคุณธนาชัยด้วยนะครับ
ใช่ครับขอบคุณคุณทัศนัยนะครับ
ทัศนัยคุณธนาชัยดีครับดีครับ Cooling ด้วยนะครับพี่เจ้า
ได้ค่ะ
โอเค
Frozen Chiller นะครับทีมงาน CHILLER นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับ
Cooling
Cooling นะครับทีมงานโอเคลองดู
บันทึกเลยครับ
บันทึกเลยครับโอเคเหลืออยู่860คนครับนะ
ไม่น้อยครับไม่น้อยถ้าในกลุ่ม safety นะครับผมว่าไม่น้อยนะครับ
ลองดูนิดนึงนะครับ
ต้องดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้พี่โจดูผลลัพธ์นิดนึงตอนนี้860คนคนแรกเป็น Product and Maintenance Engineer จบเครื่องกลนะทำเกี่ยวเนี่ย Thermodynamics Refrigeration System
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
คนนี้ได้ไหมครับประมาณนี้
คนนี้ได้ค่ะ ถ้าเขาดูมาในส่วนตรงนี้จะได้ แต่ว่าขอดูภาษาอังกฤษด้วย เพราะพี่จะต้องได้คนได้ที่ได้ภาษาอังกฤษ
โอเคเดี๋ยวภาษาอังกฤษกับสระบุรีเดี๋ยวละไว้นิดขอดู
ได้ค่ะ
ก่อนเอาไว้ก่อน
สระบุรีไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว approach เอา
เดี๋ยวเอา
โอเคโอเค
ดีมากครับพี่โจโอเค
เดี๋ยวลองดู keyword ก่อนนะครับลองดูความตรงความแม่นก่อนว่าเป็นไงนะครับ
Process Engineer นะครับของคนนี้จบอะไรจบเครื่องกลเหมือนกัน Cooling Load
ครับ
อ๋อบริษัทนี้น่าจะไม่ได้ค่ะ This position เนี่ยจะเป็น Automotive and Electronic Part
โอเคแต่ว่าเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเราไปกอง industry ดีไหมครับพี่ครับ
อืมเห็นด้วยครับถ้าพี่จะโอบ prefer เนาะที่จะเป็นกลุ่ม food เราลอง filter กลุ่ม
ครับ
Filter
industry หน่อยได้ไหมครับ
จริงๆเป็น food หรือเป็นทางด้าน petrochemical oil and gas อย่างเงี้ยพี่ open นะ
โอเคได้งั้นเราเลือกไว้2
ครับ
industry เลยครับถ้าในกรณีนี้
นอกจากสองกลุ่มนี้นอกนั้นคือพี่โอไม่เปิดให้เป็นกลุ่ม
ไม่เปิดแล้วจ้ะเพราะจะไม่ตรงกับพี่
ครับ
โอเค
จะมีปิโตกับ
อาหารและเครื่องดื่มโอเค
อาหาร โอเค
ลองดูผลดูนะครับ คุณวิวัฒน์บอกว่าเคยหาตำแหน่งงานเกี่ยวกับระบบความเย็นหายากเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณมากครับหายากจริง
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ6 เดือนแล้วค่ะ
ลองดูนะครับโอเคคนแรกที่มาอยู่
แรกยังอยู่ เพราะว่าคนแรกตรงนะครับคนแรกยังอยู่แล้วก็เดี๋ยวดูคนที่สองนิดนึง
โอเค
Food Safety จะดู keyword นิดนึงนะครับ
ของยำกลุ่มยำ
ครับ
restaurant อื มครับ
Food Safety น่าจะไม่ใช่ค่ะ อันเนี้ยน่าจะเป็นทางด้าน Quality หรือทางด้าน Regulation
มันยังติดที่ keyword Food Safety ถูกไหมพี่ป๊อป
ใช่พี่โอครับผมถามนิดนึงหรือถ้าเป็นแบบนี้เราไปใน way ที่หา engineer ที่มีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับพวก regulator ทำความเย็นอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ดีค่ะ อย่างนั้นดีกว่าค่ะ
เพราะว่าถ้าเรามี
งั้นเดี๋ยว
Food Safety ติดเข้ามาเนี่ยบางทีมันจะไม่ตรง
ใช่ จะติดทางด้าน Production กับทางด้าน Quality เข้ามาด้วย
โอเค งั้นทีมงานเราเอา keyword นะครับตัว keyword ที่เป็น Food Safety ออกและให้เหลือเกี่ยวกับพวกแบบระบบทำความเย็นเครื่องเย็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ครับเราไปกรองในส่วนของ industry ที่เป็น food อยู่แล้วถูกไหมพี่แฮกมันจะค่อนข้างได้อยู่นะครับถ้างั้นเราดูอย่างนี้อุปกรณ์ทำความเย็นเครื่องทำความ
ใช่ใช่ครับถูกต้อง
อืม
เย็นแบบนี้ถ้าเราเพิ่มเข้าไปได้ด้วยไหมครับ
เครื่องทำความเย็น
ลองดูก็ได้ค่ะ แต่พี่ไม่แน่ใจว่าเครื่องทำความเย็นเนี่ยมันใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูแต่เรา
งั้นเดี๋ยวทีมงาน
เดี๋ยวจะไปเจอพวกแอร์ของทางด้าน automotive อะไรประมาณอย่างเงี้ย
โอเคโอเคงั้น ไม่ต้องก็ได้นะครับ
งั้นเดี๋ยวไม่เลือกดีกว่าเนาะพี่บอก
ได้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 ครับโอเค
นะครับเดี๋ยวลองบันทึกผลนะครับเพราะว่าอันนี้มันก้ำกึ่งอันนี้เราเน้นมาที่ engineer นะฮะคนแรกยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวดูคนที่สอง
260คนยังเยอะอยู่นะครับอันนี้
ใช่ครับ volume ยังคงฟิลเตอร์ได้อีกเพิ่มเติม ทีนี้ถามพี่จะโอต่อนะครับ ถ้าเกิดเราฟิลเตอร์ในกลุ่มธุรกิจเข้ามาแล้ว เราได้กลุ่มธุรกิจที่พี่โอต้องการ
ค่ะ
นั่นเท่ากับว่าสเปคอื่นๆที่เป็น qualification พี่โอลองรีวิวให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ทีมงานเลื่อนลงมานะฮะ อายุงาน 4 ปีน้อยไป งั้นต้อง filter experience ให้หน่อยได้ไหมครับ
น้อยไปค่ะ พี่ขอประมาณสัก6 ปีค่ะ
โอเคครับ
อันนี้อย่างในตัวอย่างถ้าดูจากใน keyword chiller HVAC โอเคเกือบ6ปีนะครับเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์นิดนึง
ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับ150
เยอะอยู่นะครับ
คนแรกประทานโทษผมแอบเห็นสระบุรีด้วยนะครับเผื่อว่าพี่จะโอไปจีบอีกทีนึงนะใน keyword
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปจีบอีกที
นะครับ เดี๋ยวลองสไลด์ลงมานิดนึงนะฮะ
เราดูอีกคนหนึ่งนะครับ
เป็น cooling tower นะครับเดี๋ยวสไลด์ลงมาอีกนิดนึง
เป็น maintenance อันนี้
process cooling piping
อ๋อมีคุณวัชชัยแนะนำ keyword เพิ่มเป็น cold storage นะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขออนุญาตถามพี่จะโออีกนิดนึง 6 เดือนที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ปัญหาที่พี่จะโอเจอคือ candidate เขาไม่ prefer กับ location เรา หรือเราหาในตัวที่
โอเค
job background เขาไม่ได้
อย่างนี้ค่ะ คือ background เนี่ยหนึ่งจะต้องได้ในส่วนของตัวที่พี่โอบอกไปเนาะ location มีปัญหาค่ะ
ครับ
ภาษาอังกฤษมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะมากถึงเยอะที่สุด
location ภาษา
อืม
เพราะว่าการสัมภาษณ์ของเรารอบแรกเนี่ยจะสัมภาษณ์กับคนไทย รอบที่สองเนี่ยจะเป็นในทีม expat team หรือ regional team ค่ะ
ครับ
ก็คือมีต้อง
แล้ว candidate ที่เรากรองเข้ามาเนี่ยก็คือได้น้อยมาก
ครับ
ได้ค่อนข้างน้อยมาก ก็กว่าจะผ่านไปได้แต่ละรอบก็ยังไม่ได้ final candidate สักที
ครับจริงๆพอดีมีคุณธวัชชัยแนะนำมาอันนี้ผมว่าน่าสนใจคือ cold storage กับ freezer food พี่จะโอสองคำนี้ได้ไหมฮะ
ครับครับดีครับพี่ท็อป
ได้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวทีม
จะดีกว่า
ป๊อปใส่เพิ่มหน่อย
Calling ด้วยค่ะ
งานเพิ่มให้นิดนึงนะ cold storage นะครับ cold storage กับ freezer food ของคุณธวัชชัยนี่ผมว่าน่าสนใจมาก
น่าสนใจจริงอันนี้ได้เลยนะครับ
freezer food พี่ป๊อปถามนิดนึงนะครับพี่จะโอพี่แฮกด้วยนะครับตัว
ชื่อ
cooling เนี่ยพี่ป๊อปมันจะไปโดนพวกแอร์เราเอาออกไหม
ได้ได้ได้
เอาออกเถอะค่ะพี่ว่ามันไม่ค่อยจะตรงสักเท่าไหร่
ก็ได้
ครับเอาวิ่งออกเราเหลือแต่พวกอุปกรณ์ทำความเย็นในเชิง
ก็ได้ก็ได้
refrigeration หรือในเชิง freezer แบบนี้น่าจะ work กว่าเดี๋ยวลองบันทึกนะครับ
อืม60
โอเคนะ
ลงมานิดนึงนะครับหรืออีก choice หนึ่งก็คือใส่เป็น engineer กว้างนะครับในเรื่องของชื่อตำแหน่ง หรืออาจจะปลดหรือเปล่า เดี๋ยวลองเช็คกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองดูสไลด์ลงมาอีกนิดนึงนะครับ
เดี๋ยว ลองดู
อันนี้ของ e d e c e r e c 14 ปี วิศวกรรม
ดีไหมครับพี่ป๊อปไม่งั้นอาจจะลองปลดชื่อตำแหน่ง แล้ว fix เป็นสายอาชีพทาง engineer
ครับพี่เห็นด้วยนะเพราะว่าตอนนี้คือถ้าดูจากโจทย์ของพี่โอ๋เนี้ยเป็น maintenance ก็ได้เป็น process ก็ได้แต่ขอแค่ดูพวกเกี่ยวกับระบบทำความเย็นมาแบบเนี้ย
แล้วไม่ใช่ quality
ใช่เราอาจจะไปปลดในส่วนของตัวชื่อตำแหน่งของนิดนึงก่อนก็ได้
ปลดออกงั้นเดี๋ยวลองปลดออก แล้วเลือก job field engineer แทนนะครับ
ครับ
อันนี้อาจจะ advanced นิดนึงนะครับ ทุกท่านที่ฟังอยู่เดี๋ยวนี่ถือว่าเป็น case study ที่ดีมากนะครับเดี๋ยวลองเลือกเป็น engineer วิศวะนะครับ แล้วเราลองบันทึกผล
วิศวะเราแตกคณะแตกสายไหมพี่ฮักดีไหมครับ
ครับพี่ท็อปเล็กท็อปใหญ่ครับพอดีว่ากำลังเป็นห่วงว่าถ้าเกิดเราตัดคำว่า safety ออกไปมันจะไปอยู่กลุ่มงานที่เป็นกลุ่ม production และกลุ่ม engineer ที่เข้ามาเพิ่มเติมด้วยแต่เรายังคง maintain คำว่า safety เข้าไปด้วยได้ไหมครับเพราะสุดท้ายเราก็คง
อ๋อ
อ๋อ
ต้องหาคนที่มาดูเรื่องระบบ safety ให้กับเราแต่ background เขาจะเป็น field engineer
งั้นถามพี่จ่าโอด้วย <laughs> ว่าพี่จ่าโอคิดว่าไงครับ ประเด็นตรงนี้
คืออย่างนี้ค่ะ ในส่วนของทาง safety เนี่ยพี่ไม่เกี่ยงไม่เอาเข้าก็ได้ จริงๆ ตัวนี้สามารถที่จะสอนงานได้ แต่คนที่จะมาทำตรงนี้ถ้าไม่มีประสบการณ์ทางด้าน maintenance หรือทาง engineering ที่เป็นทางด้านโรงงานอาหารเนี่ยอาจจะเป็นทาง petrochemical ซึ่งรู้ในเรื่องของ process safety information อันนี้พี่เปิด
โอเค
เพราะฉะนั้น safety เนี่ยตัดออกไปได้เลยค่ะ
โอเคโอเค
เป็นสาย engineer อย่างนี้ผมว่าน่าจะโอแล้วครับงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยว 226คนนะครับพี่ครับ
ขยับขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเราตัด
เยอะเยอะครับ
นะครับเดี๋ยวลองสไลด์ดูนิดนึงฮะโอเค อันนี้แอมโมเนียนะครับ เครื่องกล refrigeration โอเค
นี่เป็นใน keyword
compression system refrigeration นะครับ refrigeration
พอได้ไหมครับที่เจ้าโอ
ถ้าพี่เห็น refrigeration เนี่ยพอได้แต่ต้องเจาะเข้าไปดูเดี๋ยวพี่เข้าไปดูอีกครั้งหนึ่ง
ข้างในอีกทีหนึ่ง
อันนั้นต้องตัด
ลึกๆว่า refrigeration ตัวเนี้ยเป็น refrigeration ในอุตสาหกรรมอะไร จะต้องเข้าไปดูข้างในอีก
ครับ
ครับ ผมว่าถ้าด้วย keyword ด้วยวิธีการ search อาจจะประมาณนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นในเรื่องของ detail ที่พี่เจ้าโอแจ้งแล้วแหละว่าภาษาอังกฤษเรื่อง
ใช่ค่ะ
location ที่อาจจะต้องฝาก
อืม
อ่าฮะ
พี่เจ้าโอ เขาอีกทีหนึ่ง
อาจจะต้อง
ได้ค่ะ
นะครับแต่โดยรวมวิธีการสำหรับผมผมคิดว่าประมาณนี้พี่เจ้าโอน่าจะ
ครับ
happy กับวิธีการแล้วไหมครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ลองไป adapt แล้วลองไปใช้ search ดูเนาะเดี๋ยวยังไงพี่จะ feedback ให้ค่ะ
ได้ครับ
พี่จะโออย่าลืม feedback ให้ด้วยนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างสนใจ
ได้เลยครับ
challenge ดีตำแหน่งนี้
ได้เลยได้เลยครับเดี๋ยวพี่จะ feedback ให้เดี๋ยวยังไงพี่ขอ contact กับคุณทางของคุณบุ๋มไปเนาะของคุณทวีเดช
ครับ
ทางทีมงาน
แล้วยังไงเดี๋ยวเราหลังไมค์กัน
ให้
ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวทีมงานประสานให้ด้วยนะครับก็จริงๆขอบคุณเคสของพี่เจ้าโอมากนะครับเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งเฉพาะทางที่น่าสนใจมาก
ครับ ครับ
นี่ครับ
ขอบคุณพี่เจ้าโออีกทีนึงนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่โอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะคุณทวีเดชขอบคุณมากค่ะคุณป๊อบใหญ่ป๊อบเล็กค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
และตำแหน่งนี้ยากจริงไหมครับพี่แฮก
ใช่ใช่ครับคือโดยที่ผ่านมาเคยดู
นะครับ
Safety Manager มาก่อนแหละแต่ก็ถ้าเกิดเป็นสายเฉพาะทางตรงนี้ต้องใช้เทคนิคพอสมควรนะฮะแล้วก็อีกทักษะหนึ่งคือเนื่องจากว่ากลุ่มคนน้อยแล้ว
ครับ ครับ
วิธีการที่จะ negotiate กับ candidate กลุ่มนี้ครับที่เขายังไม่ open status ของเขาในตรงนี้ที่ต้องใช้ทักษะ HR เข้าไปช่วย
แปลว่าถ้าไม่อัปเดตก็ต้องเปิดถ้าตรงก็คือโทรหมดถูกไหมครับพี่แฮก
ใช่ครับ สุดท้ายต้อง call เข้าไป
ครับ
จริงๆสำหรับพี่ยักษ์ก็ขอบคุณที่มาเป็น Recruiter Challenge กับเราวันนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์สนุกๆนะครับ และมีความรู้
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกันนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ